ดอกกล้วยไม้นะคะ ดอกกล้วยไม้จากกระดาษสาค่ะนะคะ ทรงดอกนะคะจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกกลีบของตัวดอกนะคะ จะมีการดามลวดไว้แบบนี้ค่ะนะคะ ดามลวดแบบนี้ไว้นะคะ ก้านยาวนะคะ พอสมควรเลยค่ะ ให้เราได้จับขึ้นรูปงานได้สะดวกนะคะ กล้วยไม้แบบนี้นะคะ สามารถที่จะเอาไปขึ้นรูปงานต่างๆนะคะ ได้หลากหลายเลยค่ะ แล้วแต่จะใช้ได้เลยนะคะ ความกว้างของหน้าดอกนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบวัดขนาดให้ดูค่ะนะคะ สามารถที่จะ หุบให้แคบนะคะ ให้ดอกหน้าดอกเขาแคบกว่านี้ได้ หรือจะบานนะคะ ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเจี๊ยบวัดหน้าดอกแบบกว้างๆเลยนะคะ ประมาณ 9 เซนเลยนะคะ 9 เซนถึง 10 เซนได้เลยค่ะ ความยาวนะคะ ความยาวของก้านดอกนะคะ แบบนี้นะคะ วัดจากปลายดอกจนถึงก้านดอกนะคะ ประมาณ 12 เซนได้เลยนะคะ 11 ถึง 12 เซนได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะ ทำให้เขาแคบลงหน้าดอกนะคะ โดยการดันขึ้นค่ะ ดันดอกขึ้นแบบนี้นะคะ เขาก็จะแลดูแคบลงนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะได้ลักษณะบานค่ะ บานๆเลยนะคะ ก็ขยายค่ะ โดยการดัดค่ะ แบบนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้กล้วยไม้ที่บานๆแบบนี้ได้เลยนะคะ สีสันสวยงามมากๆนะคะ พี่ๆน้องๆชอบสีอะไรนะคะ ก็แจ้งสีที่ต้องการได้เลยค่ะนะคะ แจ้งสีที่ต้องการได้เลยนะคะ สวยทุกสีนะคะ สวยทุกสีเลยนะคะ ชื่นชอบสีอะไรนะคะ ก็ แจ้งสีตามที่อยากจะได้นะคะ แจ้งสีที่อยากจะได้ได้เลยค่ะนะคะ กล้วยไม้ จากกระดาษสานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ